ผมก็เว้าอยู่เสมอตั้งแต่บ่ทันได้เคยคบเคยคุยกับเพิ่นซ้ำว่าก็ เป็นแต่เก่งเนาะแบบหน้าตาสวยหยังเสียครับผมเป็นคนไปนำ ถนนหนทางเห็นแม่ยิ่งที่ ทำงานจังซี่ครับเห็นแม่ยิ่งที่มาเป็นเจ้าของกิจการจังซี่ผมรู้สึกว่ามื้อนึงล่ะมีชีวิตมาเฮาก็อยากได้เมียที่แบบลักษณะจังซี่นะสมัยแต่ก่อนน่ะนะ คือจังเฮาเฮ็ดหมอลำเนาะเฮาก็ต้องได้เมียมาเป็นผู้นำกันกับเฮา ผมก็ยังเว้าอยู่ตลอดว่าคันได้เมียคือแอนอรดีสิเอาอยู่ ซึ่งผมก็บ่ได้คิดว่าแล้วอันบางคนสิมาคิดว่าผมมันมักผู้นั้นผู้นี้ถ้าแอนบ่เข้ามาก็คงสิได้กับผู้นั้นผู้นี้อย่าคิดผมบ่คิดว่าผมสิเอาเมียเลย อีหลี ผมบ่คิดว่าผมสิเอาเมียเลยบ่คิดว่าผมสิเอาเลย บ่เอาบ่มีบ่หยังเลย ครับ อย่าให้เสียงของคนรอบข้างมันดังไม่มีแน่นอนผมมีปัญญาพออันนี้คือตัดออกเลยอย่าคิดว่าสิผมน้อยหรือสิผมเอียงเนี่ยเกิดจากคนข้างเกิดจากชีวิตจริงเกิดจากสิ่งที่สัมผัสสิ่งที่รู้สึกจริงๆคือความรู้สึกของตนเองและสิ่งที่เจอมาไม่ได้คิดไปเอง ผมบางเทื่อ เขาก็สิว่าผมบ่นิ่งเนาะคนนิ่งก็เลยเป็นคือจัง นักแน่นบ่มีหยังจังสิบ่ อันนี้มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะทุกอย่างเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์สุดท้ายมันก็คือธรรมชาติแล้วก็ความจริงแหละครับ สุดท้ายคือธรรมชาติแล้วก็ ความจริง ผมน่ะบ่ได้อยากอิหยังหลายดอกคือในเมื่อมันมาจังสี่แล้วก็พยายาม รักษาอันใดที่คิดว่ามันสิดีแต่ว่าอันใดที่คิดว่า มันจะไม่ดีโดยเฉพาะคือผมก็ต้องครึ่งหนึ่งนะในด้านความรู้สึก ผม ต้องแฮปปี้เหมือนกันคือชีวิตผมต้องมีความสุขคือกันนั่นไหม มันไม่ใช่ว่าการที่เราอยู่สังคมอยู่ครอบครัวหรืออยู่กับใครแล้ว เราจะต้อง รับ หรือเราจะต้อง นิ่งกับทุกๆความรู้สึกอันนี้ผมไม่ ผมขอครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งผมอดทน อีกครึ่งหนึ่งผมขอให้ตนเอง อย่าให้เสียงคนรอบข้างก็ยังว่าบ่มีเสียงผู้ใดสิมาเป่าหู เสียงผู้ใดสิมีก็ยังว่าบ่แม้กระทั่งแม่เว้าอยู่นี่ผมก็ยังบ่เอาความแม่เด้เพราะว่าผมเชื่อความรู้สึกตัวเอง กับสิ่งที่เป็นจริงผมเป็นคนชัดเจนนะแล้วผมสิต่อไปเนี่ยผมยิ่งจะชัดเจนไปเลยเพราะ บางทีคือผมถ้าถามว่าผมเป็นคนชัดเจนไหมจริงๆคือชัดเจนนะแต่บางอย่างผมไม่พูด ตรงๆให้มันจบๆคือต่อไปเนี้ยผมจะพูดตรงๆให้มันจบๆไปเลยผมสิบ่ได้นักอิหยังพร้อม แล้วก็จะไม่ได้คิดมาก บ่ต้องมาเลียบเลี่ยงนะคือบอกไปตามสิ่งที่มันเป็นจริงเลยมันก็ หนึ่งล่ะสบายใจเฮาสองบ่มีคำถามแต่ว่าอาจสิบ่ถือใจคนอื่นนั่นก็แล้วแต่ ไม่เรามัวแต่ถนอมน้ำใจคนอื่นแต่ตัวเองบอบช้ำอยู่เสมออันนี้ก็ บ่ได้ครับ สุดท้ายเราผมลืมตัวเองไปนานผมทิ้งความรู้สึกตัวเอง ไปนานน่ะ ต่อไปนี่คือผมก็สิเอาความรู้สึกของเจ้าของไว้ 50% ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ แต่ต้องเข้าใจเด้อว่าผมอ่ะ สิเว้าตรงๆบางคนอาจสิรับบ่ได้ในช่วงนี้ แต่เดี๋ยวมันก็สิผ่านไปดอก ผมก็ยอมรับทุกคน ผมก็ยอมรับทุกคนเลยยอมรับการตัดสินใจยอมรับการตัดสินหรือยอมรับการประเมินมันเป็นสิ่งที่เฮาสิไปบังคับไปคุ้มกันบ่ได้แล้ว มันบ่ได้อยู่แล้ว ในการที่สิบอกมาบอกว่าเชื่อผมเด้อเข้าใจผมเด้อเห็นใจผมเด้ออันนี้ผมก็บ่บอกแบบนั้น แต่ถามหยังเกิดหยังผมก็สิบอกตรงๆ บ่ผมบ่โทร ผมบ่เว้านำเลย ความในอย่าเอาออกความนอกอย่าเอาเข้าบ่เอาเข้าครับแต่ว่าเอาออกอยู่ <laughs> บ่เอาเข้าแต่ว่าเอาออกอยู่ เจ้าคือพูดโดนใจข่อยแต่บอดเอาสิเฮ็ดจังใด สิเฮ็ดจังไดบางเทื่อคือสิบ่ให้ผมห่วงเจ้าของเลยบ่ แม่นบ่สิบ่ให้ผมห่วงเจ้าของเลยติ ผมไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนนะ ถ้าทุกคนดู แมนยูว่าผมอาจสิ รีโพส ใน TikTok ผมบ่รีแล้วผมว่าสุดท้ายมันก็บ่จำเป็นสุดท้ายมันก็ มีแบบในใจเฮาคือตอนนี้คือ บ่ต้องเก็บอิหยังแล้วมีหยังเว้าไปเลย ตรงๆ จริงๆ เปิดอกเปิดใจเปิดทุกอย่างไม่รู้จะเปิดยังไงแล้ว เปิดอกเปิดใจเปิด ทุกอย่าง บ่รู้ว่าสิเปิดจังใดแล้วผมคิดว่ามันเปิดมาหมดแล้ว ผมก็เลยจะไม่เปิดไม่อะไรอีกแล้ว อีหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดไปเลยตามธรรมชาติและความที่มันจะเป็นจริงคือผมบอกเลยผมเอาขอตัวผมเองครึ่งหนึ่ง เพื่อความยุติธรรมทุกอย่าง บ่แม่นครึ่งนึงเนี่ยบ่ได้แม่นหมายถึงว่าอื่นๆคือด้านความรู้สึกและอะไร ต่างๆที่มัน ลึกๆผมแม่นบ่ล่ะครับ ผมเป็นคนแบบว่า เกรงใจคนเด้เฮ็ดน้ำคนแลนน้ำคนเพราะว่าพออยู่อย่างแต่บ่ถือใจคนทุกคนเลยแต่สุดท้ายเจ้าของต้องมาบอบช้ำเอง ตลอด บางอย่างเราก็ทำคิดว่ามันจะดี แต่มันไม่ดี ถูกมองไม่ดีหรือ โดนเหวี่ยงโดน แสดงอาการโดนอารมณ์โดนอะไรต่างๆมันก็เจ็บ ทั้งที่ผมก็ คิดว่าคุณค่ามันก็อาจจะไม่ได้มากมายถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแต่ผมควรที่สิ จังใด